เดลนี
พี่สุริยา
เดลนีโอ้โห นี่
ดีใจอะไรมาเนี่ยจ๊ะพี่
เอ้า มันเป็นโชคดีของเราสองคนผัวเมียแล้วสิ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นี่ความฝันพี่เป็นจริงแล้วนะ พี่เนี่ยไปตัดฟืนยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยไปเจอผู้ชายคนนึงเขาถูกทำร้ายมาล้มตรงหน้าพี่เข้าช่วยเหลือเอาไว้รู้ไหมเขาเป็นใคร
เป็นใครจ๊ะ
เขาเป็นเจ้าวัชรบดินทร์
เป็นเจ้า
เจ้าโคเมืองที่เราอยู่ทุกวันนี้
จริงๆเหรอ
มันมีเหตุผลที่เขาต้องถูกทำร้ายมาพี่ก็เลยช่วยเหลือกลับมาบ้านแล้วก่อน
พามาบ้านเราบ้านเราก็เล็กแค่นี้เองพี่จะพามาทำไม
เขาบอกเขาอยู่ได้นะคือคนเราต้องช่วยเหลือเขาไว้ก่อนเพื่อมนุษย์ด้วยกันเอางี้
ตามใจพี่
กับข้าวที่ทำให้พี่อยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่หลังบ้านพี่จะกินเลยไหม
เดี๋ยวให้เจ้าเขากินก่อนเดี๋ยวพี่กินที่หลังได้
เอ้า ข้าวเหลืออยู่แค่มื้อนี้มื้อเดียวแล้วนะ
นะ ก็ใช่แต่ว่าตัดใจอะอยากให้ถ้าเกิดเขารักใครชอบคอเราพาเมียพี่เป็นแม่ครัวพี่เป็นทหารลูกก็สบายสบายไปด้วย
งั้นก็ตามใจพี่ก็แล้วกัน
นะถ้าอดสักมื้อนึงก่อนต้องเพื่อลูกเรานะ
ตามใจ
ไปเอาข้าวมา ไอ้เมตตา
จ้า
เอ้ยเร็ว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  เออ
และแล้วเจ้าเมตตาก็พาเจ้า ไปอยู่ที่เกิดทอง
เดินนำหน้าหลงเลย
เดี๋ยว ขึ้นบ้านเขาก่อน
ขึ้นบ้านเขาก่อน
เออไม่ใช่บ้านฉันขึ้นบ้านฉันก่อน
อ๋อ
มาเลยมาเลยจ้ะ
โอ้โห
ดุน
กระท่อมมุงจากอะเนาะ
จากจากตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
เออ กลับบ้าน
ทำไม
มันจากไปแล้ว
ไม่ใช่จากอย่างนั้น เออรางวัล
ของข้าอะ
แต่บ้านฉันนี่ไม่ธรรมดาด้วยนะบ้านบ้านกูมีม้าหมุนด้วยเห็นไหม
ทำไมอ่ะ บ้าเหรอข้างบ้านเขามีงานวัด
เดี๋ยวกูจะไปเล่นเนี่ยนี่
ไม่เอาไม่ให้เล่นกูจะไปเล่นบ้านอยู่
<laughs> มือมันยาวอ่อนเนี่ย
มึงไปเล่นไม้ม้าหมุนมึงมึงดีมากเลยนะ
นี่นี่ เดี๋ยวให้เจ้ากินข้าวกันนะ
เออ
เออเรากินที่หลังได้ไม่เป็นไร
เออ
ข้าพเจ้าขอบใจมาก
นั่งรอก่อนเลย
นั่งนั่งนั่ง
รับรองว่าอาหารเดี๋ยวมา
ๆจริงเหรอ
ไปนั่งเดี๋ยวตก
แต่ละนี้
อืม ขอบใจมากน้ำใจดีจริงๆเลยนะคนบ้านนอกคอกนา
โอ้
คนบ้านนอกคนบ้านนอก
เนี่ยนะ
โห
ใจดี
ที่มันของโปรดพี่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
คนจนนะจนแต่ว่า
ก็ฉันบอกพี่แล้ว
รวยน้ำใจ
เอารวยน้ำใจ
แล้วพี่จะกินอะไรล่ะ
คนจนเนี่ยจนแต่รวยน้ำใจใครจะว่า
เอาเลยนะให้เจ้ากินก่อนแล้วน้ำล่ะ
ฉันไปเอาน้ำก่อน
ยากจนเป็นคน
แล้วคุณแม่
ผู้ยิ่งใหญ่
โอ
นะครับ
้
ให้ใครไปบอกทางด้านนู้นเบาเสียงหน่อยเพราะมีคนมาบอกว่าทางนู้นดัง
เบาเสียงหน่อยได้ไหมจ๋าทางนู้นนะ
ครับ นี่ครับ
ทางไหนอ่ะ
ฮะ
ทางไหน
เมื่องานที่แล้วก็บอกงี้แหละมีเรื่องกันดิ
จะ
โอ้โหมีเรื่อง
มึงไปไหนล่ะเจ้า
จะมีเหลือง
มี
นี่
มีมีเรื่อง
พะโล้พะโล้พะโล้
โอ้โห
นี่เลยเป็นของแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยรสชาติมันอาจจะไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าพเจ้าไม่ถือ
เอาเลยเต็มที่เลย
ขอแค่ได้กิน
ไม่ถือก็วางดิวาง
เนี่ย กับข้าวนะฉันตัดใจให้เจ้ากินก่อนเลย
จริงเหรอ
เออ
ฉันเหลือแค่นี้แล้วแต่ฉันเนี่ยสงสารเจ้าไง
โอ้ ข้าพเจ้าเกรงใจจริงๆว่า
เชื่อหรือเปล่า
เออ
บ้านฉันเนี่ยนะยากจนคิดดูดิบ้านฉันนะข้าวเหลือกระป๋องเดียว
อืม จ้า
เออ
ก็ต้องเท่านี้เลยสิเนี่ย
เนี่ยฉันพูดเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะเดี๋ยวฟังก่อนฟัง
เคย
นี่ฟังนะฉันไม่ได้ต้องการอะไรไม่
คือมัน
อืม
ได้พูดอะไรเลยฉันจะระบายให้ฟังเฉย
เออ เออได้ได้ได้
จ้าจ้า
ว่าบ้านฉันเนี่ยเหลือข้าวกระป๋องเดียวใช่ไหม
ได้
คนจน
แต่ทีนี้พอเจ้ามาเนี่ยเจ้าจะได้พาฉันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยฉันก็เลยให้เจ้าเนี่ย
เออ เขาจะกิน
ก็เลยให้เจ้าให้เจ้าเนี่ยกินข้าวไปก่อน
ขอบคุณนะครับ ที่เบาเสียง
เจ้าเจ้ากินเจ้ากินให้หมดไปเลยฉันจะได้ไม่ต้องแดกอะไรเลย
เฮ้ย
กินจ้า
ทำไมมึงพูดอย่างนั้นเล่า
กินจ้าให้หมดบ้านไป
ขอเจ้าเกรงใจนะ
กินให้บรรลัยไววอด
เขาจะกล้ากินของมึงไหมเนี่ย
นี่ ในเมตตา
กินให้ กินไปเลย
นี่อาหาร
เดี๋ยว
อาหารอาหารคาวเหรอ
จะอะไรนี่
ฉันไม่ต้องการอะไรหรอก
นี่อาหารคาวปะเนี่ย
อะไร
นี่อาหารคาวเหรอ
อะไรคืออะไรอะ
นี่อาหารพวกนี้พวกพวกอาหารคาว
ได้แล้วจ้ะพี่
อาหารคาวอาหารคาว
มานั่งรอนี่ก่อนเร็ว
ไม่มีอาหารหวานเหรอ
เดี๋ยวโอ้โหนี่ขนาดคอก็แดกแล้วเนี่ย
เรียกเจ้าองค์นี้เลย
มีอะไรก็กินไปก่อนหิวหิวไม่ใช่เหรอ
อยาก อยากกินไอ้ที่มันไอ้ที่อะไรอะสาคูแฉะ
สาคูแช่
เป็นสาคูอะไรวะ
สาสาคูแช่
มันคงจะเปียกอ่ะ
ไม่รู้นะต้องถามคนเก่าๆอะไรอะไรวะ
สาคูเปียกไง
สาคูเปียก
นี่กูพูดถูกแล้ว
เอ้ย เอาครับ
นี่มึงงงอะไรกับสาคูเนี่ย
ข้ากินก่อน
นี่จ้ะน้ำน้ำน้ำ
คุยอะไรให้คนอื่นไม่รู้เรื่อง
อันนี้น้ำไม่มีอะไรเลย
น้ำน้ำ
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
ขอขอขอบใจ
เจ้าจ๋ากินข้าวนะแล้วก็กินให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงฉันแค่กินที่หลังได้
โอ้ อยากเล่นมุกอะไรเล่นไปเลยกูไม่เล่นด้วย
เนี่ย ขอบใจมากๆเลยกับข้าวจานนี้อร่อยมาก
นี่นี่ โอ้
ฮัลโหล
ๆข้าพเจ้าอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นคนทำอาหารนี้
กินยัง
พวกบ้านพวกบ้านทำมาให้เลย พวกบ้านที่ที่ฉันอยู่ด้วยกันเนี่ยทำมาให้
อร่อยจริง
เออ
พวกบ้านไหน
มันก็รวมๆเมียกูไปด้วยไงรวมๆกันไง
หน้าฉันต่อหน้าฉันนี่ยังถลายได้เลยเนี่ยฮะ
เออได้
นี่ถ้าถูกใจอ่ะขอเป็นแม่ครัวในเมืองหลวงได้ไหม
ข้าพเจ้าต้องการจะให้คนนี้
อะไรวะ
พวกบ้านไหนวะ
ก็คือมีมีรวมเมียกูไปด้วยไงรวมๆกัน
ข้าพเจ้าต้องการไปเป็นแม่ครัวภายในเมือง
เป็นแม่ครัวในเมืองหลวง
จริงๆนี่คือฝีมือพวกบ้านเหรอ
จริงอ่ะ โอ้โหพวกบ้านฉันทำอ่ะโอ้โหเอ้ย แม่ ฉันชอบฉันชอบแล้วฉันล่ะ
ข้าพเจ้าจะให้เจ้าไปเป็นขุนพล
จ้าจ้าจ้าคุณขุนพล
ส่วนนายเดี๋ยวไปเป็นรั้วของชาติ
ฮะ
รั้วของชาติ
จ้ะ
เป็นโลกชาติเลยนะมึงเนี่ยสุดยอด
เอางี้
จ้ะ
เลย
อยากจะรู้จักเหลือเกิน
นี่
คนไหน
ของหวาน
ของหวาน
กล้วย
กล้วย
กล้วยกินไหมเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวรออีกสักสามสามเดือนนะเดี๋ยวให้กิน
อ๋อ โอ้โหกินยากจังเอางี้ เดี๋ยวแนะนำแม่ครัวรู้จักก่อนแล้วก็พาเป็นแม่ครัวในเมืองหลวงอยู่ทางนี้จ้ะ
เขาจะรู้จักจริงๆ อืม
เออ
ไหว้ไหว้ไหว้
ฉันฉันฉันไหว้ด้วยจ้ะฉันเป็นแม่ครัวเองจ้ะเจ้า
จ้า ไปพาเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมานี่สิ
พวกเรารับรางวัลไหม
ห่วงรางวัลแล้วเจ้า
ขอบคุณครับ
อ๋อหมดเลย
เอาครับ
พระต้อง
เฮ้ย ว่าให้เดี๋ยวตังหนี
เขาร้องก่อนมึงไปเฮ้ยอะไรเขาล่ะ
ตะโกนก็ไม่ได้
แม่นี่แทงหมดนี่เลยไง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวยมากขอบคุณมากครับ
พวกเรามาเร็วพวกเรา พวกบ้านพวกบ้านมาพวกบ้าน
ทุกคนเลยนะ
พวกบ้าน
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ เป็นห่วง
แต่จะนั่งลำบากแล้วล่ะ เออ
ไม่ประคองเมียเลยมึงเนี่ย
เฮ้ย กูนั่งอยู่เนี่ย เออ จ้ะ อ่า
จับเขาลุกด้วยจับลุกเลย
ลุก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  เฮ้ยมึงจับกูลุกมั้งสิ
ฮะ
กูลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
เรื่องของมึงมันนั่งจมแม่งตรงนั้นแหละ
เอาเลยจ้ากินเลย
ร้องดิทำไมแม่ร้อง
เขารอเช้าอยู่
พระต้องตะลึงตาแล
ก้มหน้าลง
จับจ้อง
ทำไมเล่า
มองแต่
อยากเห็นเจ้า
แม่สาว
เฮ้ยเมียกู
ดูคางคิ้ว ผิวขาว
สีจะไม่ดีแล้วนะ
สวยจริงแม่สาว แก้มใส
ตาหวานเจี๊ยบเลย
อาหารอร่อย
โอ้
ไหมหรือ
ไม่หรือ
แล้วแม่ครัวชื่อ
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
อะไร
อากาศเริ่มร้อนแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของเจ้าของเจ้า
กูหิวอ่ะ
ไม่ให้กินให้เจ้ากินเจ้า กิน ถ้าไม่กินเดี๋ยวมีเรื่อง
พระเจ้าขอบใจมาก
แดกให้หมดฉันจะได้ไม่ต้องแดกอะไร
หม่อมฉัน นี่หรือ ชื่อดารณี คงหมดทางนี้ แล้วนาง
โอดารณี น่าฟัง
ไม่กินเดี๋ยวมีเรื่อง
หัวใจพี่ฟัง ฟักไฟ
กินกิน
ศักดิ์ศรีไม่ดีซะแล้ว
กินนี่เนี่ยกินเข้าไป
เฮ้ย
กำลังกำลังจะหยิบ
เฮ้ยมึงถือมีดถือไม้ทำไมเนี่ย
กำลังจะหยิบแกงพอดีเลย
เดี๋ยวจะสับหมูให้กิน
โอ้โห หัวใจพี่ฟัง ฟักไฟ ไอ้นี่แกงอะไร ผม
ลิ้นลิ้นลิ้น
เฮ้ย
ลิ้น หอมไม่มีรอเรือ
ลูกคอเขา
ไม่ต้องหอม หอมก็หอมมันไม่หอมบ้า
ชามนี้แกงอ่อม มารัก
กูรู้แล้ว
แล้วนี่นะจ๊ะ เธอจ้า
อ๋อ ชามนี้ปลาร้าหน่อไม้
นี่คืออาหารปรุงเสร็จ เขาปรุงสำเร็จ ให้เจ้า เขาเรียกขนม นมสาว สำหรับเจ้า ทานได้
หรืออยาก
โชคดีแล้ว
จะชิม เสียง นานๆ
เมียเป็นแม่ครัว เราเป็นยอดขุนพล
กินหมูเขาหน่อยมาก
ลูกเราก็ต้องเป็นทหาร
ได้ยก ให้ทาน ข้างใน
มันตื้นตันใจจริงๆเลย น้ำพระเจ้าค่ะ เมียกับลูกได้สุขสบายแล้ว
อร่อย
ใจก็พลอยสบายไปด้วย
ดารณี ดารณี ดารณี